สวัสดีนะครับ สวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดจัดไปนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่มันก็มีสูตรมาเข้าอยู่นะครับซึ่ง มันก็ สลับกันนะครับเนาะ ซึ่งในโค้งสุดท้ายนะครับที่เป็นสองตัวล่างนะครับก็มาออกบนนะครับเนาะเก้าห้านะครับ ก็สามด้วยนะครับเนี่ยมีสามมาด้วยนะครับสามติดนะครับ ซึ่งในโค้งสุดท้ายนะครับบนล่างนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับไม่มาเลย นะครับซึ่ง ให้ไปนะในตัวกันนะครับมันเก้าสี่แล้วนะครับนิดเดียวนะครับเกือบจะเก้าห้าแล้ว นะครับ ก็หลักร้อยมาแล้วนะครับหลักร้อยมาสามแล้วนะครับเสียดายจริงๆนะครับกับ สองตัวนะครับพลาดไปนะครับซึ่ง เสียดายในในในสูตรที่เป็นสองตัวนะครับสองตัวล่างนะครับปกสลากนะครับในสูตรนั้นนะครับที่ว่าผมตัดนะครับเด่นหนึ่งออกไปนะครับซึ่งในสูตรนั้นนะครับก็มาทางข้างบนข้างล่างเลยนะครับเนาะเออนะครับ เสียดายไปตัดออกไปนะครับ ก็ว่ากันใหม่นะครับก็สำหรับใครที่ไม่โชคดีนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พยายามนะครับเต็มที่แล้วนะครับอ่ะนะครับก็พลาดไปนะครับเดี๋ยวงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับก็มาลุ้นกันใหม่นะครับว่าจะได้นะครับสูตรไหนนะครับซึ่ง นะครับมันก็มีสูตรที่มาอยู่นะครับสามตัวบนนะครับสูตรสิบเก้าปีนะครับไปออกนะครับเลขหน้าสามตัวนะครับสาม หก เจ็ดนะครับก็ไปออกตรงๆเลย นะครับเนาะเออนะครับสูตรยี่สิบปีนะครับยี่สิบปีเนี่ยก็หลุดไปแล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับผมว่าแล้วนะครับถ้า มันเป็นแบบนี้นะครับมันหลุดแล้วนะครับถ้าสูตรนะครับถ้าคนอื่นเอาไปนะครับมันก็จะหลุดนะครับ ก็สำหรับในสูตรสิบเก้าปีนะก็ ก็หลายๆสูตรนะครับที่มาใกล้เคียง นะครับเนาะ สูตรล่างนะครับเก้าสิบก็ให้ไปสองห้านะครับ นิดเดียวนะครับเนาะเกือบจะหนึ่งห้าแล้วนะครับ แล้วก็ มีสูตรไหนอีกนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับมีอยู่ สูตรเดียวนะครับที่เข้าไปนะครับก็คือการดูปกสลาก นะครับก็จะเป็นปกสลากนะครับก็ที่ผมพูดไป นะครับเนาะเออนะครับผมเราไม่ชอบหนึ่งเลยนะครับเนาะ ก็มีสูตรนี้อยู่นะครับสูตรสี่เก้าเก้านี่ก็ถ้าไปตัดก็มาอยู่นะครับแต่ก็คงจะนึกไม่ถึงหรอกนะครับเนาะว่าจะไปตัดหนึ่งห้า นะครับก็ชอบ นะครับตัวอื่นนะครับซึ่งผมไม่ชอบเลยนะครับหนึ่งในงวดนี้นะครับเนาะเออนะครับแต่ก็มา หนึ่งนะครับ ในโค้งสุดท้ายนะครับสองตัวล่างนี่ให้ไปเด่นเก้านะครับแล้วก็เด่นสาม นะครับเสียดายเนาะในชุดนี้นะครับมันไปออกข้างบนนะครับก็ไม่มาข้างล่างให้แน่นอนนะครับเนาะ ส่วนสองตัวบนนะครับ สองตัวบนโค้งสุดท้ายนะครับให้เจ็ดกับสี่ไม่มีมาสักตัวเลยนะครับเนาะเออนะครับ ไม่มีสักตัวเลยนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย นะครับสรุปนะครับก็คือสูตรงวดนี้นะครับพลาดไปนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็ จะพยายามนะครับทำให้ดีกว่านี้นะครับเนาะจะพยายามนะครับก็สำหรับในงวดนี้นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกนะครับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามนะครับเป็นงวดแรกนะครับเนาะก็จะอย่างนี้ด้วยนะครับสูตรก็จะมีเข้ามีหลุดนะครับปะปนกันไปนะครับถ้าจะให้มันเข้าทุกงวดมันก็จะยังไงอยู่นะครับเหมือนสูตรยี่สิบปีนะครับยี่สิบปีเข้ามาสี่งวดติดแล้วนะครับงวดนี้มาหลุดไปนะครับก็มาเราดูกันนะครับงวดหน้านะครับจะยังใช้สูตรนี้ได้หรือเปล่านะครับ เสียดายเนาะโค้งสุดท้ายนะครับให้หลักร้อยสามมาแล้วนะครับสามมาถูกตัวแล้วนะครับเน้นมาถูกตัวแล้วนะครับ เออนะครับไม่คิดว่ามันจะออกมาแบบนี้นะครับก็ห้าบนห้าล่างเลยนะครับเนาะฮะนะครับ งวดหน้าครั้งหน้านะครับว่ากันใหม่นะครับในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับก็ แล้วพบสูตรใหม่นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในสูตรต่อๆไปนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับถึงจะเข้าจะหลุดนะครับแต่ก็ยังคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ